สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไพ่พยากรณ์เพิ่มพลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวัน อาทิตย์นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 19 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ดวง เป็นคลิปสำหรับการทำนายดวงภาพรวมของคนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ โดยการทำนายโดยใช้ไพ่พันตาออราเคิลนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับทุกท่านนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ มาดูกันก่อนวันจันทร์เนาะ นะคะ มาเริ่มต้นกันที่วันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่ ทำบุญ นะคะ คนโสดตักบาตรเสร็จแล้วอย่าลืมขอพรหาคู่นะคะ ช่วงนี้ดวง จะเจอคนที่ใช่มีนะคะ อย่าลืมไปทำบุญแล้วก็ไหว้พระขอพรนะคะ ขอให้เจอคนที่ใช่เร็วๆนะคะ แต่ในช่วงประมาณ 4-6 เดือนเนี่ย ช่วง 4-6 เดือนเนี่ยจะเจอคนที่ใช่ นะคะ แต่ช่วงเนี้ย ช่วงสัปดาห์นี้ให้ไปทำบุญก่อนนะคะ ขอพรเพื่อจะได้เจอเร็วขึ้นนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ รองเท้ายังมีคู่แล้วคู่เราทำไมไม่มาด้วยนะคะ ชวนแฟนนะคะ หรือคนรักของคุณเนี่ยไปทำบุญเพื่อ กระชับมิตรกันนะคะ เรื่องของการทำบุญเนี่ยจะช่วยหนุนนำให้ความรักราบรื่น ไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคนะคะ ยิ่งไปถวายของมีคู่จะดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงานมีงานให้เลือกทำหลายอย่างอยู่ที่เราตัดสินใจนะคะ การงานช่วงนี้อาจจะมีหลายๆอย่างที่จะต้องจัดแจงหรือจัดการนะคะ ต้อง ใช้ความคิดและการตัดสินใจอย่างแม่นยำนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องของการงานยุ่งเหยิง แต่ว่าการงานผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ สบายรายได้ดีไม่มีสิ่งใดติดขัด การเงินถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ การเงินหมุนได้คล่องนะคะ เรื่องของสุขภาพทุกอย่างดีก็อย่าลืมหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ ในเรื่องสุขภาพโอเคค่ะ แต่อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ ระวัง เรื่องของความ น้ำหนักเพิ่มนะคะ หรือว่าความอ้วนได้นะจ๊ะรอ หาเวลาไปออกกำลังกายบ้างนะคะ จบไปสำหรับวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะต้องเป็นวันอังคารแล้วแหละ <laughs> ต่อไปเป็นของคนวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่ป่วยนะคะ โสดก็นอนกอดตุ๊กตาไปก่อนนะ ในความของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก็นอนกอดตุ๊กตาไปก่อนนะ ยังไม่มีใครผ่านมา ช่วงนี้โดดเดี่ยวเดียวดายดูแลตัวเองไปก่อนนะจ๊ะ นอนกอดตุ๊กตาดูซีรีส์ดูหมอลำไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีใครผ่านมานะ สำหรับคนมีคู่นะคะ เอาอกเอาใจเขาหน่อย เหมือนตอนนี้หัวใจกำลังอ่อนแอ ต้องการคนดูแลเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ เราก็อย่าไปห่างเหินแฟนมากนักนะคะ เขาอยากให้เราเอาอกเอาใจ แล้วก็เอาอกเอาใจบ้างนะคะ ความรักจะได้หวานชื่น นะคะ ต่อไปเรื่องของการงานนะคะ อย่าไปคาดหวังกับเรื่องที่เป็นไปได้ยาก สถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดี ทำเผื่อไว้ ทำใจเผื่อไว้เรื่อยเลยนะคะ ในเรื่องของการงานช่วงนี้ติดขัดนะคะ มีโอกาสได้ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือปรับเปลี่ยนงาน ที่มัน drop ลงอะนะคะ มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานด้วยนะคะ การงานจัดการให้ดีจัดระบบระเบียบการงาน หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบทำให้เต็มที่นะคะ เพื่อจะได้รักษางานนี้ไว้ ในเรื่องของการเงินจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพทั้งของตนเองและบริวารคนสำคัญที่เกี่ยวข้องในชีวิตนะคะ ระวังช่วงนี้ นะคะ จะเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพซื้อหยูกซื้อยาเข้าโรงพยาบาลไปหาหมออย่างเงี้ยค่ะนะคะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพก็เตรียมตัวป่วยแหละ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังแหละสภาพอากาศยิ่งเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ไม่งั้นเราจะเสียเงิน แล้วก็สุขภาพเราก็จะแย่ด้วยนะคะ จบไปนะคะสำหรับของคนที่เกิดวันอังคาร ต่อไปของคนวันพุธนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธ ของคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่ความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักคนโสด ได้พบเจอใครที่ค้นหามานานแสนนาน ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ของคนที่เกิดวันพุธจะเจอคนที่ถูกใจหรือคนที่เราอยากเจออยากคบหรือเราคนที่เราแอบชอบเนี่ย จะได้พูดได้คุยกันนะคะ หรือว่าจะได้สานสัมพันธ์กัน สำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์พัฒนาไปในจุดที่คาดหวังแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ คาดหวังไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักก็มีการพัฒนาไปนะคะ มีการตกลงปรงใจแต่งงาน หรืออาจจะมีการตกลงทำอะไรร่วมกันนะคะ อย่างเช่นซื้อบ้านซื้อรถ แล้วก็สร้างฐานะไปด้วยกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ต่อไปเรื่องงานนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของตนเอง และรู้สึกภูมิใจในผลงานครั้งนี้นะคะ เรื่องของการงานโอเคมากเลยช่วงนี้นะคะ ผ่านไปด้วยดี ทุกอย่างสำเร็จทำอะไรก็ลุล่วง นะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปเรื่องของการเงินนะคะ วิกฤตทางด้านการเงินคลี่คลายแถมยังดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องของการเงินนะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ขาดมือนะคะ การเงินถือว่าดีเลยในช่วงสัปดาห์นี้ สุขภาพปลอดภัยไร้โรคไร้กังวลสบายใจนะคะ ดีมากเลยค่ะ นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้เนาะ ต่อไปเป็นของคนวันพฤหัสบดีนะคะ ของคนวันพฤหัสบดีนะคะ ขออภัยให้กับคน ที่เกิดวันพฤหัสด้วยจ้า วันพฤหัสก็ได้ไพ่ดีเหมือนกันเนาะนะคะ ในเรื่องของ คนที่เกิดวันพฤหัสเนาะแก้วได้ไพ่แก้วตาดวงใจนะคะ สำหรับในเรื่องของความรัก คนโสดได้แต่เห่อลูกเห่อหลานคนอื่นไปก่อน ส่วนของตัวเองน่าจะอีกนาน นะ ต่อไปเรื่องของคนมีคู่เนาะ คำว่ารักไม่จำเป็นต้องบอกกล่าว แต่เพียง <coughs> การกระทำก็เพียงพอ โอ้ความรักช่วงนี้หวานชื่นมากนะคะสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีโอกาสที่คนที่คบกันมานานแล้วคนที่แต่งงานกันแล้ว หรือว่าคนที่อยากมีบุตร มีเกณฑ์สมหวังเรื่องของการมีบุตรมีลูกได้นะจ๊ะ ความรักราบรื่น แฮปปี้มากๆเลยในช่วงสัปดาห์นี้ การงานนะคะ ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆที่คาดหวังไว้ แล้วก็เหมือนจะได้ไปด้วยดีนะคะ ในเรื่องของการงานเราจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีการเริ่มทำงาน คิดที่จะทำเรื่องใหม่ๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ลงมือทำได้เลย ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ ในเรื่องของการเงินเนาะ การอดออม คือสิ่งจำเป็นแม้ไม่ใช่ความสุขในวันนี้ แต่เพื่อความสุขในวันข้างหน้านะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย การเงินดีนะคะ ราบรื่นนะคะ มีเงินเหลือเก็บเหลือออมด้วยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ การเงินไม่ติดขัด การเงินคล่องมือค่ะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพบำรุงสุขภาพบ้างนะคะ โดยวิตามินนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วยสักเล็กน้อยเป็นไข้เป็นหวัดประมาณนี้นะคะ ถือว่าภาพรวมถือว่าดีนะคะ จบไปนะคะสำหรับของคนที่เกิดวันพฤหัส ต่อไปของคนที่เกิดวันศุกร์ ขออภัยให้คนที่เกิดวันศุกร์ด้วยค่ะ สำหรับไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ข้ามอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดสิ่งที่พยายามทำให้เขากำลังจะสำเร็จ มองว่าวันศุกร์คนโสดน่าจะไม่ได้โสดสนิท น่าจะมีคนคุยหรือคนที่กำลังพัฒนาความสัมพันธ์ ในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ใช่สิ มันเป็นสัปดาห์ของวันวาเลนไทน์ไง อาจจะมีเซอร์ไพรส์มีโอกาสตกลงปรงใจพัฒนาความสัมพันธ์กันในช่วงสัปดาห์นี้หรือวันวาเลนไทน์นี้นะคะ มีเซอร์ไพรส์ อาจจะได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอาจจะไม่โสดอีกแล้วนะคะ ต่อไปเรื่องของคนมีคู่เนาะนะคะ ประคับประคองกันไปคนนี้แหละคือรักแท้นะจ๊ะ ความรักอาจจะดูไม่หวือหวา อาจจะมีทะเลาะมีนอยกันบ้าง แต่คนนี้แหละคือรักแท้ ประคับประคองกันไปนะคะ ทุกอย่างจะข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ในอนาคตนะคะ ขอแค่ต้องประคองและเข้าใจกันให้มากๆนะคะ ต่อไปเรื่องของงาน งานทุกอย่างที่ติดขัดกำลังจะผ่านไปได้ด้วยดี การงานถือว่าดีเลยนะคะ ช่วงนี้ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องปัญหาติดขัดในเรื่องของการงาน การทำงานมีปัญหา มีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายประมาณนี้นะคะ แต่ว่าการงานของเราเนี่ยจะผ่านไปด้วยตัวเราเองนะคะ การเงินจะมีเงินก้อนเข้ามาให้หมุน และช่วยให้พ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะ อาจจะมีเงินสิ่งที่เรารอคอย เงินที่เรารอคอยจะได้นะคะ แล้วก็ เงินตรงเนี้ยจะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในช่วงนี้ได้ อาจจะได้เงินก้อนหรืออาจจะไปกู้ธนาคารก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ ในเรื่องของสุขภาพ นะคะ สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ เตปิ๊บยังดังอยู่ ไพ่บอกแบบนี้นะคะ จบไปนะคะ สำหรับของคนที่เกิดวันศุกร์ ต่อไปวันเสาร์นะคะ ขอไพ่ให้คนที่เกิดวันเสาร์ด้วยจ้า คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่เล่ร่อนนะคะ คนโสดเหมือนคนเล่ร่อนตัวคนเดียวไม่มีใครเหลียวแล เอ้ย สัปดาห์นี้น่าจะมีอาการประมาณน้อยเนื้อต่ำใจ หรืออาการแบบ น้อยๆ ไม่มีใครมาสนใจฉันเลยอย่างเงี้ยโสดสนิทนะคะ แต่ว่าเราดูแลตัวเองได้นะ คนที่เกิดวันเสาร์ เนาะ ต่อไปของคนมีคู่นะคะ ในความรักของคนมีคู่คุณกำลังปล่อยให้ใครบางคนคิดว่า ตัวเขาเองไม่มีค่า รีบไปเยียวยาหัวใจซะนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย น่าจะ เราอาจจะไปโฟกัสที่ตัวเรามากเกินไป หรืออาจจะติดเพื่อนติดฝูงเยอะไปและปล่อยให้คนรักเขาว้าเหว่นะคะ อย่าลืมดูแลเขาบ้างนะคะ ให้กำลังใจเขาบ้างนะคะ หรือก็ take care ดูแลเอาใจใส่พูดหวานๆใส่เขาบ้างนะคะ เดี๋ยว เขาจะรู้สึกว่าเขา ด้อยค่า แล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่สนใจเขานะคะ ต่อไปเรื่องของงานนะคะ ถ้ามีงานประจำก็กอดไว้แน่นๆนะคะ อย่าคิดลาออกเลย ส่วนคนที่ตกงานต้องรอไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ เรียกอยู่ว่าในขั้นวิกฤตเลยนะคะ หยิบยืมใครก็ไม่ได้ การเงินต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ต้องจัดระเบียบการใช้เงินให้เป็นระบบนะคะ ไม่งั้นขาดมือแน่นอน แล้วก็หาหยิบยืมยากด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเรื่องของสุขภาพนะคะ มีปัญหา บริเวณคอบ่าไหล่นะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ จบไปนะคะสำหรับของคนที่เกิดวันเสาร์ ต่อไปวันอาทิตย์นะคะ วันสุดท้ายแล้ว คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่หุ่นเชิดนะคะ ได้ไพ่หุ่นเชิด ในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ โสดการมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนเดิม เราจะ ไปคาดหวังสิ่งใหม่ๆในชีวิต ได้ยังไง นะคะ คนโสดลองออก ไปข้างนอกบ้าง ลองไปศึกษาวิถีชีวิตของคนที่มีคู่ดูบ้างนะคะ แล้วอาจจะเจอคนที่ถูกใจในสถานที่ต่างๆได้นะคะ ไลฟ์สไตล์ชีวิตเปลี่ยนการใช้ชีวิต เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆ แล้วเราอาจจะเปิดใจ รับ สิ่งที่เป็นรอบตัว แล้วอาจจะไปเจอปิ๊งคนที่ถูกใจได้นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ขาดอิสระในชีวิตเริ่มรู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเองซะเลยนะคะ ในช่วงนี้แฟนรู้สึกบงการชีวิตเรามากนะ <laughs> ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็ทำใจหน่อยนะคะ แฟน บงการชีวิตเหลือเกินนะคะ เหมือนแบบทำนั่นทำนี่ก็ไม่ได้หวงแหละนะคะ หวงแหละ เขาถึง อยากให้เราอยู่ในกรอบนะคะ เขาก็รักเรานั่นแหละ แต่ว่าความรักที่เขาให้เราเนี่ยอาจจะทำให้เราอึดอัดไปบ้าง แต่เราก็ ต้องมองในแง่ดีเนาะว่าเขา รักเรานะคะ ต่อไปเรื่องของงานนะคะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิม เป็นวันปกติทั่วไป แค่ทำตามคำสั่งไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรนะคะ ในเรื่องของการงานอาจจะมีการ เจ้านายอาจจะสั่งนั่นสั่งนี่ แต่ว่าเราก็ทำได้นะคะ เป็นไปโดยปกติเรานี่แหละนะคะ การงานถือว่าโอเคยังดีอยู่ เป็นไปตามกรอบที่เราวางไว้นะคะ การเงิน การจับจ่ายไม่คล่องตัวและขัดแย้งกับผู้มีอำนาจนะคะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้เราคือจะใช้เงินอะไรก็ติดขัดไปหมด จะไปซ้ายทีก็ไม่ได้ จะไปซ้ายขวาทีก็ยากหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน ต่อไปเรื่องของสุขภาพระวังเส้นยืดเส้นตึงนะคะ ช่วงนี้ก็เรามาระวังเรื่องของการใช้จ่ายเนาะนะคะสำหรับของคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ความอึดอัดใจในเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะการงานการเงินความรักนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ทำนายครบแล้วนะคะ ในเรื่องของดวงภาพรวมนะคะ ของสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ 13 ถึงวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนเป็นสัปดาห์แห่งความรักก็แล้วกันเนาะวันวาเลนไทน์ตรงวันที่ 14 นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็มีความสุขแฮปปี้ในวันวาเลนไทน์นะคะ หากคลิปนี้นะคะ หากคลิปนี้เป็นคำทำนายที่อาจจะไม่ตรงหรือไม่ตรงเลย อาจจะตรงบ้างเล็กน้อยนะคะ ถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ